แมวเม้าท์โอ้โหขอบ่นก่อนเลยได้ปะการหาชุดสีเหลืองกับสีเขียวในบ้านฉันมันค่อนข้างยากมากเพราะว่ามันเป็นสีที่ฉันไม่ค่อยได้ใส่อ่ะ ถ้าใครเห็นคลิปส่วนใหญ่ก็จะเห็นสีขาวสีชมพูหรือไม่ก็สีเข้มไปเลยใช่ปะเหลืองกับเขียวเนี่ยเป็นโทนที่หายากมากในบ้านฉันเว้ยแล้วคือยังไงเราก็ต้องเหลืองเขียวหน่อยเพราะว่านี่คือการ reaction behind the scene ของแฟนผมเป็นประธานนักเรียน อี พี หนึ่งนั่นเองจ้าโอ้โหหลังจากที่ฉันได้ดู อี พี หนึ่งไปแล้วใช่ไหมไม่รู้ว่า reaction จะลงได้ไหมแต่ว่าถึงลงไม่ได้ก็จะลงทำไมล่ะวีนอะ <laughs> วีนมากคือนั่นแหละช่วงนี้อะถ้าใครได้ติดตามช่อง reaction อื่นๆหลายๆช่องอะเออก็จะเห็นใช่ไหมว่าบางช่องอะคลิปก็จะหายไปบ้างของฝั่ง จี เอ็ม เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละช่วงนี้แบบหลังบ้านเขาปรับบางอย่างนะทุกคนทำให้เหมือนกับกลับไปไล่ยิงคลิปเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยของฉันโดนหมดเลย My Love Mix Up สังเกตดูมี อี พี เก้ารอด อี พี เดียวไม่รู้ทำไมเหมือนกันนั่นแหละ อี พี สิบจริงๆลงไปแล้วนะแต่ว่าก็ปลิวไปแล้วเหมือนกันเออก็เลยแบบเออนั่นแหละก็เลยยังไม่ได้ลงอีกสอง อี พี สุดท้ายต่อไม่ได้ทิ้ง My Love Mix Up นะทุกคนลงไปแล้วแบบว่าจริงๆสิบเอ็ด สิบสองก็รอปล่อยแบบปลดล็อกแต่ว่าชาติไหนไม่รู้ถ้าทุกคนไม่ได้ดูก็แปลว่ามันบล็อกไปแล้วนะทุกคนคือฉันน่ะลงไปแล้วเข้าใจใช่ไหมแต่ว่า recap ไม่ได้ลงเลยทั้ง อี พี เออเดี๋ยวจะไล่ทยอยลงตอนนี้แบบว่ามีตั้งเวลาเวลาว่าสล็อตสล็อตจะลงอะไรบ้างแล้วก็คลิป reaction behind the scene แฟนผมเป็นประธานนักเรียนนะคะก็จะมาทุกวันพุธเออทุกวันพุธหกโมงเพราะว่าฉันดูแฟนผมวันอังคารยังไงล่ะเอออังคารกลางคืนดูแฟนผมวันพุธก็มาลงเลยนั่นแหละก็เออเปิด อี พี หนึ่งมาดีถ้าเกิดว่าทุกคนทันได้ดูคลิป react อี พี หนึ่งนะถ้าใครทันได้ดูคลิป react อี พี หนึ่งจะเห็นว่าฉันก็ชมอยู่เออนั่นแหละดีดีดีวันนี้เราก็เลยจะมา reaction behind the scene ของ อี พี หนึ่งนะคะแล้วก็มีเพลงประกอบอีกสามเพลงก็คือมีไหลเธอมีอีกสองเพลง cover ก็คือเพลงของพี่ปัมมี่นะคะกับอ่าน้ำลายเออนั่นแหละคลิปนี้ก็จะมีสามคลิปย่อยอ่ะโอเคถ้าฉะนั้นเราก็อย่าให้เสียเวลากันเลยดีกว่าจ้าไปดูกันเลยโอ้โหก็จะหาชุดก็จะหาชุดก็จะอัดก็จะถ่ายมันจะตัดทันลงวันพุธไหมเนี่ยอ่ะโอเคทุกคนกลับมาดูย้อนหลังกัน <laughs> กลับมาดูแฟนผมเป็นนักเรียน rerun ย้อนหลังที่ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้ากันเถอะคือเนี่ยนั่งดูกับแม่ที่บ้านใช่ปะ <laughs> แล้วแม่ก็จำได้อะว่าแบบเฮ้ยนี่ไอเด็กที่มันเด็ดยอดชาใช่ไหมที่เต้นโออิชิอะเออคือตลกมากแต่แม่จำหน้าน้องอะตอมได้แต่แม่จำหน้ากองทัพไม่ได้นี่บอกว่าเนี่ยกองทัพจำไม่ได้หรอแม่บอกว่าหรอ <laughs> จะมีนายหน้าเด็กจริงหน้าเด็กมากจนแบบว่าที่บ้านฉันจำไม่ได้อ่ะเออปกติจะนั่งดูซีรีส์วายกับที่บ้านไงเออตลกว่ะ เออ Hot Wave
ขอต้อนรับเข้าสู่ Hot Wave Music Award สองพันยี่สิบสอง และขอเสียงกรี๊ดให้กับวงจินจิลา
เพิ่งรู้ว่าพี่กายก็เล่นอ่ะ
ความฝันของกันก็คือตอนนี้เขาประกวด Hot Wave รอบชิงชนะเลิศอยู่ แล้วทีนี้อยู่ดีๆก็มีคนเข้ามา
อ่า อ่า
เป็นติน
อ่า
มาในคราบของอ่ารป
ใช่
รอปภ
ภ
อ๋อ
เออ คุณรปภ
พวกความจริงแล้ว
โคตรเบียวเลย
ผมอะคือประธานนักเรียนยังไงล่ะ
ใหญ่จริง
เข้าเวรกี่โมงฮะ
เอ่อกะเช้าครับตีห้าถึงเที่ยงครับ
กะเช้านะ
เออ
เย้
เชิญครับเชิญครับเชิญ
โทษนะเสียงนกหวีดไม่ออกนะ
นกหวีดเป่าไม่ไปเลย
<laughs> เช้าเกินนกหวีดเดี๋ยวไม่ตื่นไง
ซีนแรก ซีนแรกของเรื่องเลย อีพีหนึ่งทับหนึ่ง
แปลกๆอ๋อ อุ้ย
ไอ้ปฐมพยาบาลมายังอ่ะพลาสเตอร์พลาสเตอร์แปะก่อน
อุ้ย
เลือดมันร้อน
แอลกอฮอล์ก่อนไหม
เลือดมันร้อนแอลกอฮอล์
มันเป็นซีนที่เราไปทะเลาะกับเขาแต่ว่าน้องมาห้ามฮะปรากฏว่ากีตาร์ไปฟาดกับหัวน้อง
อุ้ย
ก็รู้สึกผิดนะขอโทษขอโพยกันไปแล้ว น้องก็บอกชิลพี่แต่น้ำตาไหลนะ
อ้าว
น้ำตาไหลพี่ไม่เป็นไรชิวๆชิวๆเดี๋ยวพี่เล่นเซฟคนนี้
ครับ
อุ้ย
พี่พี่พูดเลย
อ๋อยังกินตรงนี้เลย
แล้วเมื่อกี้กินหมูปิ้งไปกี่ไม้ฮะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มันจะมีตอนที่น้องไปเชียร์แปะปัตเตอร์อะแปลว่าอันนั้นน่ะแผลจริงเหรอ
อิ่มเลยนะ
แต่ก็ต้องทนกิน
คุณนะ อุบัติเหตุในกองถ่ายเกิดขึ้นได้ค่ะ
จะเอาไงกูถอดก็ได้ พอใจมึงป่ะ
อุ้ยฉันชอบอันนี้มาก คุณแม่แบบเลิศอ่ะ คุณแม่โคตรเลิศเลย
บอยแบนด์สมัยบอยแบนด์สมัยเก่า
เออ เออโอ้เป็นแควแคว เป็นเขาเรียกอะไรติดตุ๊กแก ก็ว่าทำไมมันดึงง่ายจังเลยวะ
ฟังพี่ยักษ์พูดมาแล้วก็แบบคิดได้ว่าว่าเราต้องแบบมุ่งมั่นกับความฝันของเรา
ไอเราหวังดีไง เราเป็นรุ่นพี่ที่เคยผ่านประสบการณ์มาก่อน
อ่า
ความรักเนี่ยมันทำให้แบบชีวิตการเป็นนักดนตรีของเรามันพัง เราเลยไม่อยากให้รุ่นน้องสุดที่รักของเราเจอแบบเรานะฮะ
อ๋อ
สืบทอดสืบทอด ถ้าไม่อยากสืบทอดก็สืบนึ่ง สืบปิ้ง
เออนะ
สืบย่าง
มาสมัครเป็นประธานนักเรียนอยากแตกต่างไง
<laughs> หยุดดี
เราอยากแตกต่างอยากแหวกแนว
ดูดูมันทำ ไม่แต่งตัวอย่างเงี้ย
เอ้ย
ไม่แต่งตัวอย่างเงี้ย
<laughs> คุณภาคเพียรเรียนนิรันดร์ เรียนในคลองเหรอ โอ้ยไอซีดีเกลียดมากเลยอ่ะเพื่อนหายใจอยู่เพื่อนเจ็บลูกเพื่อนแบบหายใจอยู่ใช่ป่ะ
คุณตินฮะ แม่แม่คุณไม่ว่างหรือว่าคุณอยากมาเองฮะ
ผมผมอยากมาเอง
อยากอยากมาเองนะ
เออ
เป็นคนจัดงานทั้งหมด
ถูกต้องแล้วจัด
แต่
ให้เขาชนะด้วย
แต่ว่าเขาคงไม่รู้สินะ
เขาคงไม่รู้สินะว่าเราทำขนาด
คงไม่รู้สินะ
<laughs>
<laughs> ชั่วร้ายแปลกๆ
แม้วันนี้ยังไม่รู้จะยังไง
เจมีไนน์เด็กมากเลยอ่ะ
จะ อะไรแต่ฉันยังคงมีเธอ มองทางไหนเธอไม่เคยจะไปไกล
Hey Fire.
คิดว่ายังไหวแต่ โลกมันกลับหยุดหมุนเหลือเอาไว้แต่ แค่ฉันและเธอตรงนี้ไม่เท่าไร
โอ้ยจบแล้ว
ฝันมันกลับยิ่งไกล
จบแล้วเฮ้ยแต่ อี พี หนึ่งโดยรวมสนุกนะทุกคนแบบว่า ฉันจะเรียกว่ายังไงดีอะ <laughs> น้องๆดูเล่นแบบซีรีส์แก๊กได้อะเออทุกคนเข้าใจคำว่าซีรีส์แก๊กปะฉันรู้สึกว่า mood and tone แฟนผมน่าจะเป็น feel ซีรีส์แก๊กอะเพราะว่ามีหลายจังหวะมากเลยใน อี พี หนึ่งที่แบบว่าไปในแนวทางนั้นนะแบบ shot feel หรืออะไรเงี้ย ฉันชอบซีนนั้นมากเลยอะที่คุณภาคเพียรเรียนนิรันดร์ไปเรียนในคลองเหรอคือแบบ เออฉันนั่งขำแบบ ขนาดพอดู อี พี หนึ่งจบไปแล้วใช่ป่ะแบบเต็มๆอ่ะเราไปดู อี พี หนึ่งตอนที่เนี่ยที่เพิ่งผ่านมาเมื่อกี้ที่เป็นแบบว่า ตัว rerun ในช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าก็ยังนั่งขำเว้ยเพราะว่าฉันน่ะอยากจะดูซีรีส์วายกับที่บ้านไงคือ เมื่อก่อนที่บ้านฉันก็ไม่ค่อยเปิดรับความแบบว่า แอล จี บี ที หรือว่าไม่ได้เปิดรับอะไรพวกนี้ใช่ปะฉันก็เลยตีมึนเลย จะดูจองวันว่าวันนี้จะดูซีรีส์นะแล้วก็ค่อยๆพาดูมาเรื่อยๆเออ จนที่บ้านฉันแบบว่าโอเคมีมุมมองที่โอเคขึ้นกับการที่มีซีรีส์วายมีอะไรอย่างเงี้ยเออกับการพูดถึง แอล จี บี ที หรือว่าพูดถึงสมรสเท่าเทียมหรือพูดถึงอะไรอย่างเงี้ยเออที่บ้านฉันก็รับฟังมากขึ้นเพราะว่าได้ดูซีรีส์วายกับฉันอะเออซีรีส์วายมันขับเคลื่อนจริงๆนะทุกคนบางคนอาจจะรู้สึกว่าซีรีส์วายก็แค่ เป็นจินตภาพเป็นอะไรที่แบบว่า เอามาขายเพื่อเสิร์ฟโดยที่ไม่ได้ขับเคลื่อนความเป็น แอล จี บี ที หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เราว่าซีรีส์วายเนี่ยมีส่วนสำคัญที่ทำให้คนเปิดรับและเปิดกว้างมากขึ้นจริงๆนะเออนั่นแหละเราเห็นได้ชัดจากที่บ้านเราเลยเพราะว่าเมื่อก่อนที่บ้านเราก็ พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้อะเออไม่ค่อยโอเคที่จะพูดถึงไม่ได้ว่า ไม่ได้กีดกันแบบกีดขวางหรืออะไรอย่างงี้นะแต่ว่า มองในเชิงไม่ดีโดยที่ไม่ได้ไปบุกรุกลุกล้ำพื้นที่ของเขาอะเออนั่นแหละแต่ว่าพอตั้งแต่ฉันอะเริ่มดูซีรีส์วายอะ แล้วก็ชวนที่บ้านมานั่งดูด้วยจุดเปลี่ยนมันเริ่มที่คุณชายเออฉันรู้สึกนะฉันรู้สึกว่าจุดเปลี่ยนมันเริ่มที่เรื่องนั้นเออแล้วก็หลังจากนั้นอะก็ดูซีรีส์วายกับที่บ้านมาในหลายๆเรื่องอืมนั่นแหละเพราะฉะนั้นอะซีรีส์วายเป็น จุดเปลี่ยนสำคัญเลยก็ว่าได้สำหรับเรานะ นั่นแหละ เราก็เลยแบบว่าอยากจะนั่งดูซีรีส์วายกับที่บ้าน ก็เลยดู อี พี หนึ่งเสร็จแล้วก็ไปดู อี พี อี อี rerun ที่เป็นช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เออ นั่นแหละ แต่ว่า ถ้าถามก็คือดู อี พี หนึ่ง อี พี สอง มาแล้วแหละ ก็จะอัดคลิปแล้วก็ลงใช่ไหม แต่ว่าตัว behind the scene เนี่ย เราจะดู behind the scene หลังจากที่ดู rerun จบละกัน เออ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นคลิป behind the scene ก็จะพยายามตัดให้ทันลงวันพุธ เออ นั่นแหละ ไปทุกคนต่อไปก็เขามีเพลงประกอบสามเพลงใน อี พี แรกใช่ปะเออ แม่งเพลงเยอะมากเลยอะคือเปิด อี พี แรกมาสามเพลงแล้วอะแล้วจริงๆมีเพลงน้องฟอร์ดด้วยนะ ที่มันเป็น อ่า เต้นลีลาดด้วยใช่ไหม นั่นแหละ ก็คือเพลงเยอะมาก จริงๆเห็นแล้วแหละว่าเพลงเยอะมากใน playlist มิดเพลงแบบโหกี่เพลงวะเนี่ยสิบเจ็ดเพลง เพราะฉะนั้นเราจะมองข้ามๆไปก่อนว่ามีเพลงอะไร เราจะมองข้ามๆไปก่อน แต่ว่าวันนี้เราจะมาฟังไหล่เธอ แล้วก็เพลงอยากจะร้องดังๆกันน้ำลายนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ไปเลยไหล่เธอ
แม้พรุ่งนี้ยังไม่รู้จะยังไง จะอะไรแต่ฉันยังคงมีเธอ มองทางไหนเธอไม่เคย
ฉันอยากได้ไอ้ผ้าคลุมชินชิล่ามากเลยอะเสียดายว่ะ มัน
คิดว่ายังไหว
มันไม่มีขายแล้วอะ
โลกมันกลับหยุดหมุนเหลือเอาไว้ตา
ใจเจ็บเลย
แค่ฉันและเธอตรงนี้ไม่เท่าไร
เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันเป็น เอ็ม วี แบบ เอ็ม วี ที่ไม่ใช่ เอ็ม วี ดีกว่า แล้วฉันจะโดน spoil ไหมเนี่ยตายห่าละ
อย่างนั้นแล้วเราจะฝัน
เพราะปกติอุ้ย
ผิดหวังอย่างใครเขาไม่กล้า
ในเรื่องยังไม่มาเลยสตังค์
จากไหนก็ไม่มี
โทษนะโทษนะหรือฉันจะหยุดกันดีวะ
อยากจะย้อนกลับไป
ไม่เป็นไรช่างมัน
ไปแบบ
ก็โดน spoil หมดอะดิ เดี๋ยวนี้เขาจะทำ เอ็ม วี แยกกับเรื่องใช่ปะแต่ว่า อันนี้มันเอาเนื้อหาในเรื่องเลยดีกว่าใช่ปะโดน spoil อะดิ
แต่เธอมีอะไรให้ฉันเสมอแม้พรุ่งนี้
อุ้ย
ไม่รู้จะ
อ่า เดี๋ยวนะ เพลงอะไรวะ อ่า ฉันอะเห็น ฉัน ฉันเคย ฉันฉันรู้จักแต่แต่นึกนึกชื่อเพลงไม่ออกเดี๋ยวก่อน
รักและไม่ทิ้งไป
ขอขอเวลาแป๊บนึงนึกชื่อเพลงไม่ออก
ไม่เหงาเลยเพราะมีเธอคนนี้
Keep it up, keep it up, yeah, yeah.
แต่โดนไม่ให้สุดเสียงสักทีขอบคุณเธอ ที่รักและไม่ทิ้งไป
ติดฝนเราติดแม่ไม่ออกจากบ้านไม่ได้กว่าเท่าไหร่มีสอบวันนี้ทำไม่ได้อีกแล้วสิชา
อยากได้ผ้าคลุมอ่ะ
ก็เพอชีวิตมันไม่ต้องใช้ทฤษฎีให้ตีไปทั้งปีไม่ได้
ถ้าใครเห็นหลาย ๆ คลิปก็จะรู้ว่าฉันชอบใส่เสื้อคลุมใช่ปะ
เข้าใจ
อยากได้ผ้าคลุมอ่ะ
เราจะฝันเพื่ออะไรกลัวจะผิดหวังอย่างใครเขาไม่กล้าจะลองเดินออกไป
เพราะมองทางไหนก็ไม่มีจะซ้ายหรือขวาไม่ดี อยากจะย้อนกลับ
แม่ยังพูดเหมือนฉันเลยว่าน้องโฟร์ทหน้าไม่เปลี่ยนเลย เออ หน้าไม่เปลี่ยน แต่ว่าเจมีไนน์อ่ะ แม่จำไม่ได้
นี้ต่อให้มีแดดหรือฝนจากฟ้า แต่เธอมีอะไรให้ฉัน เสมอ แม้พรุ่งนี้ยังไม่รู้จะยังไง
สตังค์ยังไม่ออกมาเลย
อะไรแต่ฉันยังคงมีเธอ
อุ้ย
มองทางไหนเธอไม่เคยจะไปไกล
เป็นแฟนกันแล้วแกก็แฮงกันในห้อง เอ้ย ในโรงอาหารเลยเหรอ
ทิ้งไป
ว้าย
แม้พรุ่งนี้ยังไม่รู้จะยังไง
เคมีอะไรเนี่ย
เจออะไรแต่ฉันยังคงมีเธอ มองทางไหนเธอไม่เคยจะไปไกลขอบคุณเธอ ที่รักและไม่ทิ้งไปชอบอะไรมีเธอทุกที You've got my back back ไม่เหงาเลยเพราะมีเธอคนนี้
Keep it up, keep it up, yeah, yeah.
จริงๆอะตอนฟังเนื้อเพลงเฉยเอ้ยเออตอนแบบเห็นชื่อเพลงเฉยๆอะเพลงแม่งดูแปลกจังเลยว่าไหลเธอคืออะไร
ขอบคุณ
แต่พอมาเห็นเนื้อเพลงก็เออโอเค นี่กำลังพยายามโฟกัสเนื้อเพลงอยู่เนี่ย พยายามไม่มองเนื้อหาอยู่เพราะว่า spoil มันจะมีซีน spoil อะ
ไม่รู้จะยังไง
แต่ว่า แต่ว่าพยายามโฟกัสเนื้อเพลงอยู่
มองทางไหนเธอไม่เคยจะไปไกลขอบคุณเธอ ที่รักและไม่ทิ้งไป
ฉันกำลังมองเนื้อเพลงแล้วชอบท่อนนี้มากเลยอะ แม้จะมีฝนลงจากฟ้า เออ ต่อให้มีแดดหรือฝนจากฟ้า แต่เธอมีไหล่ให้ฉันเสมอ มันเลยชื่อเพลงว่าไหล่เธออะโอ้ยน่ารักจังเลย ดีเนาะ แบบว่า แม้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอะไรเจออะไรแต่ว่ามีไหล่เธอให้ฉันได้พักพิงอะเออเนื้อเพลงดีเนาะ แล้วเขาก็บอกว่าซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็น feel good ใช่ไหม เป็นแบบว่า rom-com ที่จริงใจ โอ้ เมื่อกี้แท็กอะฉันขึ้นไปอะเห็นแท็กของแฟนผมอะไม่รู้ว่าขึ้นสูงสุดเท่าไหร่นะแท็ก rerun อะแต่ฉันอะเห็นตอนที่มันอยู่อันดับห้าในเทรนด์ทวิตเตอร์เว้ยคือนี่ขนาด rerun นะเนี่ยเออขนาด rerun แท็กขึ้นมาถึงอันดับห้าเลยอะแปลว่าแฟนผมแบบทุกคนคิดถึงจริง อุ้ยตายละเนื้อเพลงดีจังเลย กำลังไล่อ่านเนื้อเพลงอยู่ ดีดีดีเฮ้ยดีว่ะเนื้อเพลงดี อ่ะต่อไปต่อไป เราอ่ะเคยฟังน้ำลายแล้วใน My Love Mix Up แต่เป็นเวอร์ชันที่สตังค์ร้องนำใช่ไหมเพราะว่าน้องโฟร์ไปเล่นเป็นอะตอม พี่กันไม่ว่าง <laughs> พี่กันไม่อยู่ก็เลย เป็นชื่ออะไรนะมันตัวละครสตังค์ยังไม่ออกอ่ะนั่นแหละสตังค์อ่ะมาร้องแทน <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็จะฟัง อยากจะร้องดังๆก่อน <laughs> แล้วจะเกิดน้ำลายมาทำไมเออแต่ว่าจะฟังอยากจะร้องดังๆก่อน แม่ฉันชอบซีนพี่ลูกว่ามากอะมาม่าฉันแบบเออถูกต้อง บ่นจน
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรคล้ายๆโลกมันเปลี่ยนไปมองไปทางไหนสวยงามกว่าเคยทุกครั้งถนนก็ดูแปลกไปหัวเราะได้จนสุดทางโลก สดใส ทั้งวัน ฉันเห็นผู้คนมากมาย ไม่รู้ว่าใครต่อใครทั้งซ้ายทั้งขวายิ้มให้กันละกันทั้งนั้นรู้ไหมว่ามันสุขใจ รู้ไหมที่เธอบอกกันฉันอารมณ์ดี ว้าวอยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้
เจมีไนน์บล็อกแบ็กมากเลยอ่ะดูดิ
อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครได้ฟังว่าเธอ รักฉัน อยากจะร้องดังดังคำที่เธอบอกกันว่ารักมากมาย
ร้องดีนะเนี่ยหมายถึงว่า
ให้ดังๆก็ฉัน
ณปัจจุบันเราก็รู้ว่าโฟร์ทร้องดีอยู่แล้วใช่ปะแต่ว่า
จะตะโกนมันออกไป
เหมือนเคย เอ๊ะดูคลิปหรืออ่านในคอมเมนต์ช่องสักอย่างหนึ่งอะว่าเมื่อก่อนน้องโฟร์ทไม่ค่อย comfort ในการร้องเพลงแบบว่า น่าจะดูคลิปมั้งใช่ปะวะ ว่าแบบ บทกันอะมันต้องร้องเพลงใช่ปะแล้วน้องโฟร์ทแบบว่า พยายามฝึกร้องเพลงเพื่อที่จะได้รับบทกันอะอืมน่าจะดูคลิปปะ แล้วก็มีคนเม้นให้ไปดูเพลงข้างกันของ Sound Check หรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะเออใช่เพลงข้างกันเนี่ยน่าจะมีคนคอมเมนต์ว่าให้ไปดูใน Sound Check แต่ว่า ไอ เรื่องน้องโฟร์ทไม่มั่นใจในการร้องเพลงน่าจะดูคลิปมาสักคลิปหนึ่งจำไม่ได้ละ โอเคต่อไปเป็นน้ำลายทุกคน
เพียงแค่เธอสบตา เพียงแค่เธอ
โคตรชอบเลยวัดเต่าหงอย
แค่เพียงได้เคียงข้างได้ยินเสียงแค่บางๆทำให้ใจฉันสะท้านแต่เธอทำให้ต้องผิดหวัง ตอนที่เธอบอกฉัน ว่ามันคงไม่มีวันที่เรานั้นได้คู่กันก็เพราะเรื่องราวของฉันบางก็ว่าฉันเป็นคนอย่างนั้น
เราได้มาฟังเวอร์ชัน original แล้วหลังจากที่ฟังใน I Love Mix Up อ่ะ
ว่ากันว่าฉันเป็นคนไม่ดี
เออ เวอร์ชัน original
ว่าไม่เคยคุย
แปลว่า original ดังอะเนี่ยได้ไปร้องในงานโรงเรียนน้องไอ้นี่เลยอะตอมอ่ะโอ้ห้าล้านกว่าดังจริง
ดูพอท้ายเธอได้ดูเธอก็นั้นรู้ดี
เอ้ยเต้นแล้ว <laughs> มาทุกคนลุกขึ้นเต้น
น้ำลายของใคร
<laughs> น่ารักมากเจมีไนน์น่ารักมากเลย
ดูไม่ดีทั้งที่เธอไม่ดูพอท้ายเธอได้ดูเธอก็นั้นรู้ดีว่าฉันเป็นอย่างไร จากน้ำลายของใครต่อใคร แปลกแต่จริงที่เธอจะทิ้งกันไปเพราะเหตุนั้น แปลกแต่จริงที่เราตัดสินกันไปอย่างนั้น เจ้าบอกมันก็แค่น้ำลายเป็นตายอยากให้ว่าอย่างก็มาเสียแกไม่ค่อยขี่ตัวซอลอแซนแลคือมันโลกตอนแรกจักเทือวันนี้วันจังสันวันนั้นวันจังสี
แม่ยก เจ๊เป็นแม่ยก
จักเข้าดีซ้อมมาเจ้ามาก็หลายปี เสียคอยแน่สิบอกว่าเจ้าคอยว่าอีหลี คนอย่างนั้นนะ บางก็ว่าฉันเคยทำอย่างนี้
เอ้ ย
ว่ากันว่าฉันเป็นคนไม่ดี
คุณประธานน่ะเสียทรงมากเลยอ่ะ
ว่าแต่ว่าไม่เคยคุยกับฉันสักทีเธอรู้ว่าฉันนั้นดูไม่ดี ทั้งที่เธอไม่ดูพอท้ายเธอได้ดู เธอก็นั้นรู้ดีว่าฉันเป็นอย่างไร จากน้ำลายของใครต่อใคร เธอรู้ว่าฉันนั้นดูไม่ดี ทั้งที่เธอไม่ดูพอท้ายเธอได้ดู เธอก็นั้นรู้ดีว่าฉันเป็นอย่างไร จากน้ำลายของใครต่อใคร
เห็นชื่องานแล้วตลกทุกทีเลย ปิดทองฝังลูกนิมิตวัดเตาหงอย วัดเตาหงอย
และพรุ่งนี้ยังไม่รู้จะยังไง เจออะไร
อุ้ยดีดีดีน่ารักดี <laughs> เออ น่ารักอ่ะ คือแบบว่า เป็นซีรีส์ feel good อีกเรื่องหนึ่งซึ่ง ไม่ค่อยไม่น่ามี เอ็น ซี เนาะ เจมีไนน์โฟร์ทไม่น่ามี เอ็น ซี เพราะว่าตอนนั้นน้องก็ยังเด็กอยู่ด้วย นี่แหละ คือเวลาฉันจะดูซีรีส์กับที่บ้านอ่ะ ฉันต้องหาซีรีส์ที่ไม่มี เอ็น ซี อ่ะมานั่งดูอ่ะ เพราะว่านั่งดูกับหมาหมาใช่ปะถ้านั่งดู เอ็น ซี มันก็จะแบบว่า เออ เพราะฉะนั้นน่ะ ก็เลยจะหาซีรีส์ที่ไม่มี เอ็น ซี อ่ะมานั่งดูที่บ้าน แล้วคือนั่นแหละ แฟนผมก็เป็นอีกหนึ่งที่ตอบโจทย์ช่วงนี้ แต่จริงๆช่วงนี้ดูซีรีส์หลายเรื่องมาก เออ คือแบบซีรีส์ดีๆแม่งมากองปลายปีหมดเลยเว้ย แม้กระทั่งที่ฉันไม่ได้ react อย่างเช่นพลูโตอย่างเงี้ย ก็ดูแค่ behind the scene ใช่ไหมที่ลงช่อง แต่จริงๆแล้วอ่ะดูกับที่บ้านแล้วนะ แล้วก็มี การุณ แล้วก็มี Forever You Forever You ลงช่อง แล้วก็มี นั่นแหละ โหเยอะมากอะ My Love Mix Up กับพระอาจารย์มันไก่ไม่ได้ทิ้งนะ แต่ว่าคือ เนี่ยกำลังจะเริ่มอัดที่เป็น behind the scene ของ My Love Mix Up อาจจะซอยลงสักสองสามคลิปเดี๋ยวนะ สี่สามสิบสองอาจจะเป็นสามคลิป อีคลิปละสี่ อี พี ของ behind the scene เออ แล้วก็ตัวซีรีส์เต็มถ้าเกิดลงแล้วบล็อกก็เออช่างมัน เพราะว่าช่องนี้เป็นช่องที่อยากจะลงอะไรก็ลงอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นในอนาคตถ้าอยากจะบล็อกก็อ่ะบล็อกไป เดี๋ยวค่อย <laughs> ส่งลิงก์ <laughs> ไปแก้บล็อก เออ เพราะว่าช่วงนี้เขาแบบว่าปรับกันยิงทิ้งกระจุยกระจายมากเลยทุกคน ลองไปสังเกตช่อง React อื่นๆดูนะว่าโดนไหม แต่ช่องฉันก็โดน เออ นั่นแหละ แล้วก็ น่ารักมากเลยอ่ะ จริงๆแล้วว่าแฟนผมอ่ะ ก็อย่างที่บอกว่าดูไปสอง อี พี แรกแล้วใช่ปะ อี พี หนึ่งเนี่ยดูทั้งตัวเวอร์ชั่นเต็ม แล้วก็เวอร์ชัน on ที วี ที่เพิ่งผ่านมา แล้วก็ อี พี สองเนี่ย เพราะว่ามันปิดแบบนั้นน่ะ มันปิดแบบว่า ประธานไออะไรน่ารักชิบหายน่ารักเท่าโลกอ่ะเออนั่นแหละก็เลยมาต้องดู อี พี สองต่อไงแล้วก็คือโอเค อี พี สองมันมาขยาย อี พี หนึ่งจริงๆว่าจริงๆแล้วอ่ะพี่ตินเขาแบบว่าชอบน้องตั้งแต่เขายังเป็นหนุ่มแว่นอ่ะเออแล้วก็น่ารักมากเลยใช่ไหมนั่นแหละก็เลย ดีที่ดูสอง อี พี รวดในรอบเดียวเออนั่นแหละแต่ว่าเราก็จะลงคลิป Reaction Behind the Scene ทุกๆวันพุธหลังจากที่ on อี พี วันอังคารใน rerun ไปแล้วนั่นแหละเพราะว่าเราจะนั่งดูที่บ้านไงทุกคนเออนั่นแหละดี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 มากๆเลย ชอบซีนโอ้ยจริงๆชอบหลายซีนมากอย่างที่บอกอ่ะมันจะมีซีนที่หม่าม้าฉันอะ touch ก็คือซีนของแม่เจ๊เจ๊กิ๋มใช่ไหมใช่เจ๊กิ๋มอ่าไป เถียงกับพี่ที่เขาจะปรับเงินอ่ะเออตอนแรกจะปรับสามพันหรือห้าพันนะสามพัน หรือห้าพันวะนั่นแหละเราคือเจ๊แกเถียงจนแบบว่าเอออีกฝ่ายเถียงกลับไม่ทันอ่ะหม่าม้าฉัน touch มากแล้วหม่าม้าฉันชอบซีนนั้นมากแบบนี่มันต้องเจออย่างนี้มาปรับทำไม เออหม่าม้าฉันเป็นทีมเจ๊กิ๋มอะคือแบบว่า แต่ฉันเข้าใจเขานะว่าสถานที่พวกนี้มันจะต้องขอก่อนใช่ไหมเออฉันก็เลยอธิบายที่บ้านฟังไปว่าแบบจริงๆอะมาอย่างนี้มันต้องขอก่อนเหมือนเมื่อก่อนฉันก็เรียนสายแบบสาย นิเทศสายอะไรอย่างนี้มาใช่ไหมแล้วก็มีแบบถ่ายคลิปมีนู่นมีนี่ตั้งแต่มปลายที่ต้องออกไปนอกสถานที่อะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบว่าบอกให้เขาได้เข้าใจว่าจริงๆมันต้องขอตอนมปลายฉันก็ทำก็ต้องไปยื่นเรื่องขอนู่นนี่นู่นนี่ก่อนอะไรเงี้ยมันเป็นมารยาทการขออะไรเงี้ยเออนั่นแหละก็เลย แต่มาฉันชอบซีนนั้นมากแต่ฉันชอบซีนไอ้นั่นที่เป็นปั๊มหัวใจ คือโคตรตลกเลยอะไอซีนปั๊มหัวใจอะตั้งแต่ใน react ที่เป็นถ่ายคลิปของ อี พี หนึ่งอะคือมันแบบว่าจะไปช่วยเพื่อนแล้วก็สะดุดล้มเองแล้วก็มันปั๊มหัวใจคือตลกคือเป็นซีรีส์ตลกเออนั่นแหละก็ดีเป็นแบบคลายเครียดดี เพราะว่าช่วงนี้แบบซีรีส์ on สดที่ดู on ช่องอะมันก็จะเครียดๆหน่อยใช่ไหมเออก็เลยเอาแฟนผมมาให้มาม่าได้ดูคลายเครียดหลังจากที่วันพุธพฤหัสการุณยฆาตก็คือแบบโอ้โหเกือบตุยเออนั่นแหละสนุกดีทุกคน เออถ้าใครอยากจะกลับไปดูแฟนผมเป็นประธานนักเรียนแบบ rerun นะคะก็เต็มๆเลยที่วิวนะคะสามารถดูได้ครบ สิบสอง อี พี แล้วก็มีที่ช่อง YouTube GMMTV Official สิบสอง อี พี เหมือนกันแล้วก็ใน Behind the Scene อี พี สองนะคะก็เจอกันพุธหน้านะทุกคนบ๊ายบายเออแล้วคือ มันมีเพลงทุก อี พี ใช่ไหมหลังจากนี้มันจะมีเพลงทุกๆ อี พี หรอ แหงมาก ไม่เป็นไรก็เอามา react คู่กับ Behind the Scene อย่างนี้แหละเพราะว่า มันจะสั้นเกินนะดิแค่ Behind the Scene อี พี เดียว